ค่ำวานนี้เวลา 20 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศในการถวายพระกรยาหารค่ำเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร และเจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามี ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ถวายของขวัญแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 คือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมสัมพันธไมตรีราชวงศ์ไทยอังกฤษ ประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษกและเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 ทรงมีพระชนมายุ 70 พรรษา พร้อมด้วยหนังสือประวัติความเป็นมาสัมพันธไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักรและสองราชวงศ์ มีพระบรมฉายาลักษณ์คู่ประดับพระปรมาภิไธยย่อภปรทองคำลงยา ขันน้ำพานรองถมทอง พระกระเป๋าถมทองลายภาพช้างในป่าหิมพานต์ผ้าไหม เชิงเทียนนิล และหนังสือมูลนิธิศิลปชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนของขวัญที่ถวายแด่เจ้าชายฟิลิปได้แก่ เต่านิล ภาพไม้แกะสลักรูปสัตว์นานาชาติในป่าหิมพานต์ สำหรับของขวัญที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 และพระราชสวามีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือจานเงินขนาดใหญ่ประดับลายทองที่ขอบ อัลบั้มภาพถ่ายโบราณที่มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี 2394 พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี 2440 และพระราชหัตถเลขาสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย จากสมุดทรงพระอักษรเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสบอนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีนั้น และของขวัญที่ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือชุดน้ำชารวม 8 ชิ้น หลังจากพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี และคณะทูตานุทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระดำเนินสู่ห้องท้องพระโรงกลาง เพื่อทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสว่า การเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยของทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้มีความหมายสำคัญยิ่ง อันควรจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติทั้งสองว่า เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรถึง2 ครั้ง จากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 มีพระราชดำรัสตอบโดยสรุปว่าทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยในปีกาญจนาภิเษกนี้ และทรงตระหนัก
At the state banquet on that occasion,
ถึงความเทิดทูนและความจงรักภักดีที่พสกนิกรไทย
I addressed Your Majesty in titled fashion as Sir, my brother.
มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก
I repeat it tonight
ประเทศไทยที่ข้าพเจ้าพบเห็นในวันนี้มีความก้าวหน้า
with heartfelt sincerity.
มีความเป็นประชาธิปไตย แต่ก็ยังธำรง รักษามรดกทางวัฒนธรรมที่
We are particularly glad to visit you in Your Majesty's 50th anniversary year
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่ ประชาชนชาวไทยยังมีไมตรีจิตต่อผู้ มาเยือนอย่างไม่เสื่อมคลาย
and to witness at first hand the respect and devotion of the Thai people
ในช่วง 25 ปีที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศเรายังพัฒนา
to the world's longest reigning monarch.
ต่อเนื่องในหลายๆด้าน การ โทรคมนาคมที่รวดเร็ว
Prince Philip and I extend our personal congratulations to you on your golden acquaintance
และ การเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้เราใกล้ชิดกัน ยิ่งขึ้น ในแต่ละปีประชาชนของทั้งสองประเทศหลายพันคนไปมา
with your beautiful country and warm-hearted people.
หาสู่กัน โดยมีวัตถุประสงค์ทั้งทางด้านธุรกิจ
I offer a toast to Your Majesty's good health,
การศึกษา การพักผ่อน ในขณะที่ความสัมพันธ์ด้าน พาณิชย์วัฒนธรรม
to that of Queen Sirikit,
และการกีฬาก็งอกงามตลอด
and to the happiness and continued well-being of the Thai people.
เวลา ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ ดีของมิตรภาพในอนาคต พระองค์รู้สึกยินดีต่อสัมพันธภาพอันดีเลิศระหว่างรัฐบาลของราชอาณาจักรไทยและอังกฤษ ที่ได้มีการหารือร่วมกัน เกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้ง หรือภัยคุกคามต่างๆ ทางด้านยาเสพติด และที่ก่อการร้าย รวมทั้งปัญหาอาชญากรรม และเชื่อว่าประเทศไทยจะมีบทบาทแก้ปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้นโดยลำดับ